โอเค วันนี้จะมาทดสอบ Transistor นะครับ เบอร์เนี่ยนะฮะ D2058 ว่าใช้งานได้หรือเปล่า ก็โดยใช้มิเตอร์เข็มธรรมดาเนี่ย มิเตอร์ซันบาร์เข็มธรรมดาเนี่ยตั้งไว้ที่คูณ 100นะ คูณ100คือตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ วัดนะ ระหว่างขา B นี่ซ้ายสุดนี่คือขา B เนี่ยซ้ายสุด คือขา B ขาตรงกลางคือขา C ขาตรงกลางคือขา C ขาขวาสุดนี่คือขา E B กับ C B กับ C เนี่ยมันก็เหมือนไดโอดตัวหนึ่ง B กับ E ก็เหมือนไดโอดอีกตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นเวลาวัดเนี่ย วัดด้วยมิเตอร์ วัด B กับ C ก่อน โดยการสลับขามิเตอร์ ข้างหนึ่งต้องขึ้น ข้างหนึ่งต้องไม่ขึ้นนี่ B กับ C นี่มันขึ้นนะ สลับขั้วก็คือดำกับแดงนี่ อันนี้ต้องไม่ขึ้น ก็ถูกละ เหมือนไดโอดตัวหนึ่ง อันนี้ B กับ E ดำ ดำขวา B ขึ้น คราวนี้พอเปลี่ยนมาแดงเป็นขา B มันต้องไม่ขึ้น มิเตอร์ไม่ขึ้นก็ถูกแล้ว ส่วน C กับ E จะต้องไม่ขึ้น ไม่ว่าจะสลับขายังไง C คือตรงนี้ ตรงกลาง C กับ E ต้องไม่ขึ้น ดำเป็นขา C คราวนี้เปลี่ยนแดงเป็นขา C มันก็ต้องไม่ขึ้นนะ พูดถูกแล้ว อันนี้ก็ทดสอบได้ระดับหนึ่งแล้วว่า Transistor ไม่น่าเสีย แต่ว่ามันมีวิธีทดสอบอีกวิธีหนึ่งก็คือ จะเอาไฟบวกไปเข้าขา C ไฟบวกเนี่ยจะเป็นสีดำนะ แล้วก็ไฟลบไปเข้าขา E ไฟบวกไปเข้าขา C ก็คือขาตรงกลาง ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า นะ แล้วก็ไฟลบก็คือ มิเตอร์เข็ม มิเตอร์สีแดงเนี่ยไปเข้าขา E จิ้มเงี้ย เสร็จแล้ว เราก็จะใช้นิ้วเลยนะ ใช้นิ้วจิ้มระหว่าง B กับ C เห็นป่ะ ใช้นิ้วจิ้มระหว่าง B กับ C นะ คือขาซ้ายสุดกับขากลาง จิ้มเฉพาะสองขาแค่นั้น มิเตอร์มันจะขึ้นเห็นป่ะ ประมาณนี้ก็แสดงว่า Transistor มันนำกระแสเมื่อมีการ bias นะ นิ้วจะจิ้มระหว่างขาหนึ่งกับขากลางเนี่ยฮะ ก็แสดงว่ามิเตอร์ไอ้ Transistor เนี่ยใช้ได้ ก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ